Wave ที่พี่ run trend ได้ พี่สามารถใช้
ครับผม
wave ไหนได้บ้างที่สามารถ run trend แล้วก็ทำกำไรได้สูงสุดเนาะหัวข้อของเราที่จะพูดในวันนี้ครับก็คือเทรดกับคลื่นสามนะครับของ
อืม ครับ อืม
Elliot Wave ทำกำไรสูงสุด
ครับ
เราจะพาดูว่าเฮ้ยแล้วถ้าคลื่นสามแบบเนี้ยทำไมถึงเป็นเหตุผลที่เราควรจะถือ run trend ที่สุด
เทรดเดอร์ที่อยู่รอดในตลาดมีเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ และมีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ร่ำรวยจากการเทรด เหตุผลที่เขาสำเร็จ เพราะพวกเขาเข้าใจสิ่งนี้ มือทำเทรดทองเป็น Bangkok ที่จะช่วยยกระดับความสามารถในการเทรดของคุณ ด้วยเทคนิคการเทรดทองที่เข้าใจง่าย พาคุณอ่านโซนสำคัญ เข้าใจแนวรับแนวต้าน จับเทรนด์ตลาดและพฤติกรรมทองคำ พร้อมวาง trade setup ที่ใช้ได้จริง ในวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ มีนาคมนี้ ผ่านระบบ e-learning ปูพื้นฐานให้คุณเข้าใจ และมาเจอกันในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม เราจะพาคุณจับมือทำจริงกับดรเยาวลักษณ์เสมาทอง ผู้เชี่ยวชาญในตลาดทองคำที่จะช่วยให้คุณมั่นใจในทุกการตัดสินใจ งานนี้ห้ามพลาด ถ้าคุณพร้อมที่จะเป็นหนึ่งใน ห้าเปอร์เซ็นต์ นั้น
ชุดเนี้ยเป็นชุดที่บางทีเรานับมาแล้วมันยังไม่ห้าคลื่นเลย มันนับมาเป็นแค่หนึ่ง
ครับผม
สอง
อืม ครับ
แล้วกำลังจะขึ้นมาคลื่นสามเนี่ยเรามองยังไงได้บ้างนะครับ
ครับ อืม อย่างที่บอกเลยนะครับ คลื่นหนึ่งมาคลื่นสองเนาะนะครับ ราคามันมักจะอะไรครับ จะมักจะได้รับ เอ่อ แรงกระทบนะครับผมจาก Trend นะครับผมที่มัน มันลงมาก่อนหน้าเนาะ มันก็เลยทำให้คลื่นสองนะครับ ส่วนใหญ่มันจะย่อลึกมากที่สุด
อิทธิพลที่ว่าก็คือในส่วนของก่อนหน้านะครับ
ครับ
ราคาเป็นเทรนขาลงลงมานะครับ
ครับผม
แล้วทีเนี้ยอิทธิพลของขึ้นที่ว่าเอ้ยราคาขึ้นมาขึ้นหนึ่งละ
ครับ
ลงไปขึ้นสองทำไมถึงย่อลึกก็คือจากสาเหตุของความไม่มั่นใจนะว่าเฮ้ยราคาจะกลับตัวขึ้นเป็นเทรนขาขึ้นแล้วหรือยังนั่นเองนะครับ
ครับ ใช่ครับ เอ่อ ส่วนใหญ่คลื่นสองนะก็จะลงมาลึกที่สุดนะครับผม
ครับ
ก็ประมาณ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เลย พอราคานะครับเขากลับขึ้นมา ด่านแรกนะผมที่เขาจะต้องเผชิญนะครับผมก็คือด่านนี้นะครับ คือด่านนี้
อืม
นะครับผม
ก็คือเทรนย่อยของเว็บที่ปรับตัวลงมา
อืม ใช่ครับผม ตัว B ของ Zigzag นะครับผมก็ได้
ครับก็คือชุดที่ทุกคนมองว่าเรียน
อืม
corrective wave ไปเนาะในชุดของคลื่นหนึ่งจะเป็น
ครับ ครับผม
motive wave ใช่ไหม
ครับผมครับ
พอชุดคลื่นสองเป็นชุดพักเราจะมองว่าเป็น corrective wave
ครับ
corrective wave เนี่ยก็จะมีชุดที่เขาปรับตัวเป็นสวนกระแสลงมาเนาะหรือว่าเป็นชุดพักที่ทำ
ครับ ครับ
เอ บี ซี ลงมา แค่ชุดที่เขาจะเจอชุดแรกเลยก็คือ
ครับ ครับ
หัว B ที่ปรับตัวลงมา
อืม
นั่นเองนะครับ
ครับผม แล้วเมื่อราคาเขาชนะขึ้นไปได้ทุกคน แล้วก็อะไรครับ ปรับตัวลงมาเป็น เอ บี ซี อีกรอบหนึ่ง
ครับ
เนี่ยเราก็จะรอเทรดขึ้นไป พอขึ้นสามนะครับผม ตรงนี้ขึ้นไปเนาะ แล้วก็เบรกขึ้นไป พอเขาเบรกแนวต้านขึ้นไปนะผมก็จะมีทั้งอะไรครับ ทั้งตัวรายใหญ่นะครับผม แล้วก็รายย่อยนะครับ เข้ามาผสมผสมกันไป เพราะว่าราคาก็ confirm แล้ว
อืม
confirm break breakout ขึ้นไปแล้วใช่ไหมครับคนเทรด
ครับ
breakout ก็เข้ามาเทรด คนที่เทรดอะไรครับ confirm อาจจะเป็นแบบ คิว เอ็ม ใช่ไหมครับ เนี่ยอาจจะเป็น
อืม
คิว เอ็ม นะครับผมก็เข้ามาเทรดเช่นเดียวกัน
คิว เอ็มมีคนที่เทรดตาม
อ่าคิวเอ็มอืม
กระแสของเทรนใช่ไหม
อาครับผม
ก็คือราคาทำ low ทำ high ยกตัวสูงขึ้นไปแล้ว
อืม ครับ
ทำ high high ไปแล้วนะครับเขาก็จะเห็นแล้วว่าเฮ้ยเทรนมาแล้ว
ครับครับผม อืม ใช่ครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้เราจะที่บอกไปก่อนหน้านี้ก็คืออิทธิพลของเทรนก่อนหน้าก็คือเป็นเทรนขาลงเนาะเมื่อไหร่ที่เขายังไม่สามารถตีขึ้นไปได้
ใช่ ครับ ครับผม ครับ
สิ่งที่ตามมาคือเขายังไม่ได้มีความมั่นใจ
ครับผม
แต่พอเขาทำ low ทำ high ที่สูงขึ้นได้เห็นว่าเป็นเทรนขาขึ้นกลับมาแล้วก็จะเป็นชุดของที่ทั้งรายใหญ่และรายย่อยครับสมทบเงินเข้ามา
อืม ครับผม ใช่ครับ
ร่วมกันเพื่อที่จะดันราคาขึ้นต่อนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วครับผม และเมื่อราคาเขา เอ่อ เบรกขึ้นไปได้อะ ส่วนใหญ่อะมันจะขึ้นไปมากกว่า เอ่อ ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคลื่น หนึ่ง เลย หมายความว่าไงเราก็ตี ตี Fibo ตรงนี้ขึ้นไปนะครับ ตี Fibo ตรงนี้ขึ้นไปนะครับ ถึงคลื่น หนึ่ง เราก็ลากมาที่คลื่น
โอเค
สอง นะครับผม ก็ได้ประมาณ ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ อ่า ของอันนี้เนาะนะครับผม
ของชุดกระแสของข้างในแต่จริงๆเราจะวัดชุดใหญ่เลยก็ได้สามารถวัดได้หลายแบบนะ
อืม ใช่ครับผม เนี่ยตรงนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นจุดนะครับผมที่ อ่า ทั้งรายใหญ่ทั้งรายย่อยนะครับผมก็จะเข้ามาผสมปนเปนะครับผม แล้วก็เข้ามาช่วยกันดันราคานะครับผม
อืม
อันนี้ก็คือเป็น อ่า ตัวคลื่น สาม อาจจะเป็นคลื่น สาม ย่อยก่อนนะครับผม แล้วก็เป็นคลื่น สาม ตัวเลขนะครับผม
ครับ
ปรับตัวขึ้นมาเนาะนะครับผม เราก็ได้เห็นได้ว่าภายในนะครับผมก็จะเป็นตัวคลื่นที่มันเล็กลง
อืม
หรือว่าดีกรีที่เล็กลงใช่ไหมครับ เราเป็น หนึ่ง นะครับผม
อืม
ลงมาเล็กนะครับ สอง ลงมาเล็กนะครับผม ขึ้นมา
อืม
สาม ลงมาเล็กนะครับ
ครับ
ลงมา สี่ ลงมาเล็กนะครับ
ครับ
แล้วก็ขึ้นมา ห้า ลงมาเล็กก็แล้วก็จบ สาม นั่นเองนะครับ
โอเค ก็จะเป็นจบชุดชุดสามภาพใหญ่ที่สัปดาห์ที่แล้วที่ติพาค่อยๆ drop ทีละ
ในในระหว่างทาง ใช่ครับผม อืม ครับ
time frame ครับทุกคนก็จะเป็นชุดขาย่อยข้างในไปเรื่อยๆแบบนี้นั่นเองนะครับที่อาจารย์ซิ่งพาดูปัจจุบันนี้นั่นเองนะตัวอย่างกราฟจริงหน่อยละกันนะครับ
ครับผมครับ ครับผมครับ อา อืมใช่ครับ
ชุดภาพใหญ่ชุดนี้เนาะอย่างชุดที่พาดูเมื่อกี้ที่อาจารย์ซิ่งพาดูนะครับ
ครับ
ชุดนี้ทำเป็นหนึ่งลงมาสองใช่ไหมครับเบรก B ตรงของแฟตตรงนี้นะครับเบรกขึ้นไปได้ตั้งแต่ชุดเบรกขึ้นไปได้เนี่ยแถวๆเนี้ย
ครับ อืม
ยืนขึ้นไปได้เนี่ยแล้วระหว่างทางเนี่ยตอนนี้เราอยู่ภาพของ day นะ
ครับ
ราคาปรับตัวขึ้นต่อเรื่อยๆตั้งแต่ชุดนี้จะเห็นว่า
ครับ
คนจะเริ่มเข้ามากันแล้วแล้วก็มีทั้งรายใหญ่รายย่อย
ครับ
เริ่มเข้ามาพร้อมกันนะครับในส่วนของชุดนี้นั่นเองนะครับ
อืม
พอเข้ามาตรงชุดนี้แล้วเราจะหาจังหวะเทรดได้ยังไงเนาะอาจารย์ซิ่งเมื่อกี้ก็พาลงไปดูนะครับว่าเราก็สามารถที่จะลงไป
ครับ
time frame ที่เล็กลงได้เพื่อไปหาโครงสร้างที่เรารู้หรือว่าสิ่งที่เราเรียนมา demand supply ตรงไหนนะครับหรือว่าเรา
ครับ
เรามี zigzag flat อะไรที่เราเรียนมานะครับเราสามารถ
อืม
drop ลงไปหาจุดเข้าเทรดได้ตั้งแต่ไอชุด
ครับ
เบรกแถวๆนี้ขึ้นมาได้นั่นเองนะครับชุดนี้ก็จะเห็นว่าวันนี้ราคาก็ปรับตัวขึ้นมาต่อนะ
ครับผม
เนี่ยอันนี้ก็มี เอบี
อืม
ซี ลงมานะครับปรับตัวส่งขึ้นไปอีกนะครับชุดนี้ก็ได้ชุดนี้
ครับ
อยู่ของหนึ่งชั่วโมงนะครับ ชุดนี้เลย ก็จะทำ เอ บี ซี ลงมานะครับก็มาจบที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดีแล้วก็ปรับตัวส่งขึ้นต่อตั้งแต่ชุดเนี้ยเราก็สามารถที่จะพิจารณาถือแบบยาวๆขึ้นไปต่อได้
ครับ อืม
หรือใครมีความรู้อีกก็ดูคลื่นย่อยของชุดข้างในอีกสมมุติว่าไม่ทันชุดนี้
ครับ
ครั้งนี้ซื้อขึ้นไปต่อนะครับทำหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลงมาทำ เอ บี ซี ก็ซื้อขึ้นต่อไปเรื่อยๆ
ครับผม
นะครับอย่างที่เราได้สอนกันไปก่อนหน้านี้ก็นี่ก็เป็นชุด
อืม
ที่พักตัวลงมาอีกนะครับ ก็ทำ เอ บี ซี ลงมาอีก เราก็วัดแล้วก็ซื้อขึ้นต่อก็ได้นะครับ
ครับ
หรือใครไม่มีความรู้พวกนี้เลยทำอะไรได้บ้างก็หาจุด
ครับ
demand supply confirming ไป
อืมครับผม
นะครับจุดนี้ก็มี demand ใช่ไหมเนี่ยดักรออยู่แล้วก็ซื้อขึ้นไปตามทางที่เราเห็นพิจารณาเห็นนะครับ หรือถ้าใครบอกว่าพี่มีเรียนแค่
ครับ
บี ที เอส มานะครับ เรียนโครงสร้างโครงสร้าง structure ของ บี ที เอส มาก็ราคาทำเทรนขาขึ้นย่อลงมาพี่พิจารณาตรงไหนได้บ้างก็รอดูแต่ละจุดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตามทางเนาะก็แบบนี้แหละเราก็จะเลือกพิจารณาได้ว่า
อืม ครับ
ถ้าเราเข้ามาตั้งแต่ต้นนะครับในช่วงของคลื่นสองขึ้นมาเบรกขึ้นไปได้เนี่ย
อืม
break high ชุดชุดที่สำคัญไปได้เนี่ยเราสามารถถือ
ครับ
run ยาวๆได้เช่นเดียวกันนะครับ
อืม
เทรดเดอร์ที่อยู่รอดในตลาดมีเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ และมีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ร่ำรวยจากการเทรด เหตุผลที่เขาสำเร็จ เพราะพวกเขาเข้าใจสิ่งนี้ มือทำเทรดทองเป็น Bangkok ที่จะช่วยยกระดับความสามารถในการเทรดของคุณ ด้วยเทคนิคการเทรดทองที่เข้าใจง่าย พาคุณอ่านโซนสำคัญ เข้าใจแนวรับแนวต้าน จับเทรนด์ตลาดและพฤติกรรมทองคำพร้อมวาง trade setup ที่ใช้ได้จริง ในวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ มีนาคมนี้ ผ่านระบบ e-learning ปูพื้นฐานให้คุณเข้าใจ และมาเจอกันในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม เราจะพาคุณจับมือทำจริงกับดรเยาวลักษณ์เสมาทอง ผู้เชี่ยวชาญในตลาดทองคำที่จะช่วยให้คุณมั่นใจในทุกการตัดสินใจ งานนี้ห้ามพลาด ถ้าคุณพร้อมที่จะเป็นหนึ่งใน ห้าเปอร์เซ็นต์ นั้น